ไปรับเลี้ยงแมวจรดีกว่า เห็นว่าที่คาเฟ่อะมีแมวจรน่ารักหลายตัว เราต้องลองไปดูแล้วล่ะ ถึงคาเฟ่แมวแล้ว ไหนดูซิแมวจะน่ารักขนาดไหนเชียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมาซื้อแมวใช่หรือไม่คะ
ใช่ค่ะ แล้วแมวที่นี่ตัวละกี่บาทเหรอคะ
ฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์
งั้นเราขอลองเล่นกับน้องแมวหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห สามตัวเนี้ยน่ารักมากๆเลย สะดุดตาทั้งสามตัว เราจะเอาตัวไหนไปเลี้ยงดีนะ เดี๋ยวลองเล่นๆไปก่อนเผื่อมีแมวตัวอื่นมา ดูนี่สิเจ้าเหมียวสนุกไหม โอ้โห แมวดำตัวนี้น่ารักจัง ตัดสินใจแล้ว จะลองเลี้ยงแมวดำตัวนี้ก็แล้วกันนะ แต่ยังไงทุกตัวก็น่ารักอยู่ดี แต่เราก็จะเลี้ยงเจ้าแมวตัวนี้นี่แหละ กินเยอะๆนะ เจ้าเหมียวนานๆทีจะมีคนมาเลี้ยงอาหาร ไปกันเจ้าเหมียว ตอนนี้เราต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวสวนสนุกก่อนกลับบ้านของฉันล่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ไปสวนสนุกนะเนี่ย เจ้าเหมียวดูสิ วิวแถวๆนี้สวยมากๆเลยนะ ไปกันเจ้าเหมียวอีกนิดหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วล่ะ นี่ไงล่ะเจ้าเหมียวถึงแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปดูในนี้ก่อนนะว่าเจ้าเหมียวอยากจะลองเล่นเครื่องเล่นในนี้หรือไม่ เมื่อกี้ที่ขับผ่านบอลลูนมา ฉันรู้สึกว่าเจ้าเหมียวน่าจะชอบนะ วันนี้ฉันจะพาเธอไปเล่นบอลลูนนะ จะไปหรือไม่เจ้าเหมียว ไปกันเถอะ ตอนนี้ฉันเอารถไปเก็บแล้วล่ะ ไปเล่นบอลลูนกันเลยเจ้าเหมียว ถ้าขึ้นไปวิวต้องสวยแน่เลย ไปดูวิวกันเถอะเจ้าเหมียว คิดว่าวิวจะสวยไหมนะ ขนาดขึ้นมาแค่นี้นะเนี่ย ฉันยังรู้สึกว่าสวยเลย เจ้าเหมียวชอบไหม เจ้าเหมียวชอบใช่ไหม งั้นเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะพามาบ่อยๆนะ หมดเวลาของพวกเราแล้วนะเจ้าเหมียว เตรียมกลับบ้านกัน เดี๋ยวฉันจะพาไปดูเจ้าปุยฝ้ายนะ แมวเก่าที่ฉันเคยเลี้ยงไว้ แต่ฉันก็ยังไม่ทิ้งเจ้าปุยฝ้ายนะ เจ้าเหมียวถึงบ้านของฉันแล้วล่ะ ไปดูกัน นี่ไงเจ้าปุยฝ้าย เจ้าเหมียวรักเพื่อนของเธอไหม ลองนั่งดูสิ โอ้โห เหมือนว่าเธอจะตัวใหญ่กว่าเจ้าปุยฝ้ายนิดหนึ่ง แต่ก็เป็นเพื่อนกันได้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารมาให้กินนะ กินเยอะๆนะ เจ้าเหมียว ถ้าชอบก็กินเยอะๆ ตอนนี้เริ่มดึกแล้ว ไปนอนในห้องของฉันกันเถอะเจ้าเหมียว แมวแมว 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 เดี๋ยวนะ นี่แกเป็นปีศาจแมวตาแดงเหรอ ฉันจะเอาแกกลับไปปล่อยที่คาเฟ่นะ แกอ่ะน่ากลัวเกินไป คุณคะ แมวตัวนี้ฉันไม่เลี้ยงแล้ว รับผิดชอบด้วยล่ะ
อะไรของเขาแมวที่คาเฟ่เราเป็นอะไรหรือเปล่า ช่างเถอะ